หัวข้อที่ 12 สารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยใช้อย่างไรให้ถูกต้องปลอดภัย ได้ผลดี เรื่องที่จะพูดถึงในหัวข้อที่ 12 ก็คือความหมายของรายละเอียดฉลากข้างขวดมีอะไร ความหมายรายละเอียดข้างบรรจุภัณฑ์นั้นมีความหมายหลายอย่าง ซึ่งเกษตรกรจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจให้ละเอียดและถูกต้อง ความหมายรายละเอียดบนบรรจุภัณฑ์มีตั้งแต่ชนิดของสารเคมี ชื่อสามัญ เลขทะเบียน กลุ่มสารเคมี ปริมาณสุทธิ ชื่อการค้า ชื่อเคมี สภาพสารเคมี เปอร์เซ็นต์สารเคมี และแถบสี ความหมายของรายละเอียดบนบรรจุภัณฑ์อันที่ 1 ก็คือชนิดของสารเคมี มีการระบุออกมาว่าเป็นสารกำจัดวัชพืชประเภทไหน ใช้เมื่อไหร่ ความหมายบนฉลากหรือรายละเอียดบนบรรจุภัณฑ์ที่เป็นชื่อสามัญนั้นก็จะต้องระบุเป็นชื่อสามัญภาษาไทยและภาษาอังกฤษเป็นชื่อสากลที่ใช้กันอย่างกว้างขวาง ถ้าหากมีบรรจุภัณฑ์ที่มีมากกว่า1ชนิดก็จะมีการระบุชื่อสามัญของสารเคมีทุกชนิดบนฉลากข้างขวด เลขทะเบียนก็หมายถึงเลขทะเบียนที่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษของวัตถุมีพิษ ระบุเลขรหัสที่รับอนุญาตแล้วก็ระบุวันหมดอายุ กลุ่มสารเคมีก็ระบุว่าสารเคมีเป็นกลุ่มใดตามการจำแนกแบบสากล ถ้าหากมีบรรจุภัณฑ์ที่มีมากกว่า1ชนิดก็ต้องมีการระบุทุกชนิด ปริมาณสุทธิก็ระบุออกมาเป็นมิลลิลิตร เป็นลิตร เป็นกรัม หรือเป็นกิโล ชื่อการค้าอันนี้ก็มีความสำคัญมาก เพราะว่าชื่อการค้าก็จะระบุเป็นชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษตามที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับทางราชการ อันนี้เป็นการตั้งชื่อตามบริษัทที่จัดจำหน่ายในประเทศ ชื่อเคมี ระบุชื่อทางเคมีออกมาเป็นสูตรเคมีแต่ถ้าหากว่ามีการบรรจุมากกว่า1ชนิดก็จะมีการระบุทุกชนิดที่อยู่ในภาชนะ สภาพของสารเคมี อันนี้ก็หมายถึงสูตรสารเคมีซึ่งอาจจะเป็นผงเป็นน้ำหรือเป็นเกล็ดที่มีความแตกต่างกันในสารละลายหรือของแข็งเหล่านั้น เปอร์เซ็นต์สารเคมีอันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ของสารออกฤทธิ์ที่ระบุออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นกรัมต่อสารออกฤทธิ์เช่นเดียวกันถ้าหากมีการบรรจุในมากกว่า1ชนิดก็ต้องระบุทุกชนิด แถบสีอันนี้ก็เป็นทั้งหมดอยู่มี5แบบคือแถบสีแดงหมายถึงมีพิษร้ายแรงมาก แถบสีแดงอีกชนิดหนึ่งก็คือมีพิษร้ายแรง แถบสีเหลืองมีอันตราย สีน้ำเงินก็จะต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง และแถบสีนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ซึ่งเป็นรูปภาพที่มีความหมายที่สำคัญต่อเกษตรกรผู้ที่จะทำการใช้สารกำจัดวัชพืช ความหมายและรายละเอียดบนฉลากบรรจุภัณฑ์อีกด้านหนึ่งก็คือประโยชน์และวิธีการใช้วิธีการเก็บรักษาคำเตือนอาการเป็นพิษการแก้พิษเบื้องต้นคำแนะนำสำหรับแพทย์วันเดือนปีที่ผลิตและบริษัทที่ผลิตและจำหน่าย ประโยชน์และวิธีการใช้ก็จะบอกถึงการใช้ในช่วงไหนใช้หลังงอกก่อนงอกใช้ในพื้นที่ทำและไม่ทำการเกษตรกำจัดวัชพืชประเภทใบแคบใบกว้างตาการผสมน้ำอัตราการใช้ต่อไร่ระยะการเจริญเติบโตของวัชพืชที่พอดีหรือเหมาะแก่การฉีดพ่น วิธีการเก็บรักษาระบุเป็นการเก็บรักษาอย่างปลอดภัยไกลมือเด็กปิดภาชนะเดิมให้แน่นมีฉลากสถานที่เก็บแห้งและเย็นเก็บห่างไกลอาหารเครื่องดื่มสัตว์และเปลวไฟ คำเตือนก็จะเป็นคำเตือนต่างๆที่อยู่ในฉลากข้างขวดเช่นการใช้ด้วยความระมัดระวังและยังมีข้อห้ามอีกหลายข้อ อาการเกิดพิษก็จะระบุว่าเมื่อมีอาการเกิดพิษขึ้นมานั้นเมื่อเข้าทางตามีอาการอย่างไรเมื่อเข้าทางปากมีอาการอย่างไรเมื่อเข้าทางผิวหนังจะมีอาการอย่างไร การแก้อาการพิษเบื้องต้นก็จะระบุออกมาว่าจะทำอย่างไรเมื่อสูดดมเมื่อเข้าทางตาเมื่อเข้าทางผิวหนังการทำความสะอาดข้อห้ามหรือการที่ต้องรีบไปพบแพทย์พร้อมภาชนะและฉลาก อีกอันนึงก็คือคำแนะนำสำหรับแพทย์ก็จะบอกมาว่ามีอาการอย่างไรรักษาอย่างไรและเป็นคำแนะนำที่แพทย์จะต้องทราบโดยที่เมื่อเกษตรกรนำถังบรรจุภัณฑ์ไปพบแพทย์ด้วย วันที่ผลิตก็จะระบุออกมาตาม วันที่ผลิตและก็จะมีวันเดือนปีที่หมดอายุ บริษัทที่ผลิตและจำหน่ายก็จะมีชื่อบริษัทและสถานผู้ประกอบการตั้งแต่ผู้ผลิตผู้นำเข้าและก็ผู้จัดจำหน่าย